ดีๆครับผม
ถ้าแม่ค้าไม่สวยมันไม่ซื้อหรอก
อืม
งานวอเอเอะวอเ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 อ
แล้ววันนี้เราก็อยู่กันที่
ฉลองเจดีย์วัดไร่ขิงครับผม
เอาใหม่เลย
แล้ววันนี้เราจะไปกันบ้าง ไปเลย
เอาใหม่เลย
เอาใหม่ใหม่
แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันที่
ที่ไหนวะ
งานฉลองเจดีย์วัดไร่ขิงครับผม
อ๋ออย่างนี้นี่เองซึ่งวันนี้เราจะไปทำอะไรกันบ้างไม่ว่าจะกินทำบุญหรือว่าเราจะไปดูหนังกลางแปลง
ได้ครับ
งั้น มัวรออะไรกันอยู่นะครับไปเลย
นี่คืออะไรครับ
แล้วนี่ได้มาแล้วร้านแรกครับไมโลภูเขาไฟ
ไมโลภูเขาไฟ
แม่งรสชาติเหมือนตอนเด็กเลยอะ จำได้ไหมตอนที่เราไปแย่งอะไอเด็กป.2 ห้องนั้นอะ
จริงโคตรสเมโทอะ
<laughs> วัยรุ่นโซคัมมีอะครับ
จริงตอนนั้นเรายังแซแบอยู่เลย แต่แบบโคตรอร่อยอ่ะ
ไม่เสียแรงที่เราไปแย่งจากเด็กป.2 ครั้งแรก
จริงไม่เสียแรงที่ต่อแถวเมื่อกี้
<laughs> และต่อผิดแถวด้วยนะ รอสักพักเขายืนรอแฟนแม่งเอ้ย
แต่อร่อยอร่อยอร่อย
แต่อร่อยจริง
เต็ม10ให้สัก5แล้วกัน
อร่อยหรือเปล่าวะ
5 ดาวครับ
5 ดาว5 ดาวเลย
อ๋อแต่ละ เต็ม10ผมให้9ครับรู้สึกกินเหมือนตอนนึกถึงตอนเด็กอะฮะ
ให้เท่าไหร่นะครับ
ให้9เต็ม10
9เลยนะ
ให้
ให้สักทีนะฮะ
10ให้10 ก็ได้เพราะว่าแบบนึกถึงตอนเป็นแบบวัยรุ่นโซแดอะ
อ๋อ หลับหรือเปล่าวะ เฮ้ย
จริงอะตอนเรายังแซมอกันอยู่อะ
ไปละ
จริง
ไปเราร้านต่อไปกันเลยครับผม
จะไปดูร้านต่อไปครับว่าจะ ชอบร้านไหน
ได้เลย
Oh my god! Wow!
อร่อยจัดประหลัดบอก
เท่าไหร่กันไหมครับ
อร่อยจัดประหลัดบอก
แต่ประหลัดไม่ได้มานะประหลัดไม่ได้มา
ประหลัดไม่ได้มา
บอกเอง
บอกเอง
เอา
เพราะอะไรครับ
ฮะ คุณถามว่าจะเป็นสายฟัน
สายฟันสายฟันเนี้ย
สายฟัน น่าถ่ายจริงๆนะเมื่อกี้
ถ่ายไปแล้วเรียบร้อย
ถ่ายตอนพุ่งสายฟัน
อ๋อถ่ายไว้ถ่ายไว้ถ่ายตอน
โอ้
นี่
เราไปกินกันเลยดีกว่าเอาอยากกิน
ไป
ขนมที่เราไปซื้อมา งานอะไรนะ
ว่าไอ้ขิงอะฉลองครบ100 ปี
วอเอเอ งานวอเอเอวอเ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 อ
งานสมโภช100 ปีฮะของวัดไร่ขิง
อืม
ซึ่งวันนี้เราก็ได้ของกินมา
ใช่
หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น ไมโลตั้งแต่ร้านแรกก็
ครับ
ไปถึงไอ้ไฮฮอทดอก
ครับผม
แล้วของพี่ฟุกก็จะได้อะไรมาบ้างพี่ฟุก
ก็เป็นขนมใส่ควันแล้วก็
น้ำกระพริบ
ของจริง
<laughs> เฮ้ย
ขนมน้ำหลอดไฟ
แน่ อ๋อ
แล้วก็ ไมโล
ครับผม
เนี่ยนะซึ่งวันนี้เราก็มีความสุขกันแล้วต่อไปอ่ะ จะเป็นการเล่นเกมซึ่งจะนำความทุกข์มาให้เรา
เฮ้ยใครให้ดูดบุหรี่ไม่เอาดิดูดบุหรี่อ่ะ
ขอโทษนะผมเป็นคนแบด
โอ้เนี่ยเนี่ยพูดกันไม่ฟังด้วยนี่ดูดบุหรี่
เอาละครับตอนนี้เราก็กลับมาจากการที่เรา ไปเดินเที่ยวที่วัดไร่ขิงนะครับผมซึ่งช่วงต่อมาก็จะเป็นของช่วงเล่นเกมก็คือเกมชาเย็นแต่ไม่เย็นชาครับผมซึ่งในเกมนี้ก็จะมีกติกาขึ้นว่า
ครับ ครับ แล้วมีแขกรับเชิญของเรา
ครับ
แขกรับเชิญของ
มีใครบ้างครับนี่ครับคนแรกเลยครับ
ครับสวัสดีครับผมน็อตจากช่องสแกครับผม
ใจเย็นน็อตจากช่อง
ไม่ใช่
ช่องน็อตเลยสตั๊ดครับ
มาจากเพชรบุรีครับวันนี้
ครับผม
นี่มาจากช่องไหนครับเนี่ย
ทิปเอ็นทีครับผม
ครับแขกรับเชิญของเรา
อุ้ย
ครับผม
แต่พวกเราสองคนก็ไม่ต้องบอกกันแล้วครับดังพอตัว
แล้ว
โอ้ย
มาจากช่องอะไรครับเนี่ยคนดังคนนี้ พี่ฟุก
อ๋อฟุก The Keep Doing
นี่พี่อาร์ม The Keep Doing ครับผม
นี
ครั่บ
ตอนแรกนะครับเราก็จะเล่นก็คือผมคู่กับพี่ฟุกนะครับช่องเดียวกันไปปะทะกับช่องอื่น
ครับ
ซึ่งบทลงโทษของวันนี้ก็จะเป็น อะไรครับพี่ฟุก
ไปดูกันเลยครับ และก็ กลับไปเข้าสู่ช่วงเล่นเกมเลยครับไป
ไป ก่อนเอาเลย
มาแล้ว
โอเค
คอยาว
ยีราฟ
ครับผม ซนเหมือนอะไร
เหมือนลิง
ถูกครับ คล้ายควาย อยู่ที่สเปนที่มันมี
วัวกระทิง
ถูก ข้าม ตัวใหญ่เหมือน
เหมือนช้าง เหมือนควาย
ข้ามดีกว่า งวงมันยาวๆแต่
ช้าง
ไม่ใช่ กินสัตว์เล็กๆอ่ะ
ตัวกินมด
ถูก อยู่ในน้ำ
จระเข้ ปลา
ไม่ใช่
แมวน้ำ
ข้าม ไม่ยากอย่างว่า คล้ายหมาป่ากินซากศพ ไม่ใช่ผิดตัวข้าม โหสัตว์สงวนด้วย
โอ้อะไรอ่ะ
โคตรยากอ่ะ
ใช่หรอมันคือตัวอะไรอ่ะอยากรู้ว่ามันคือตัวอะไรอ่ะ
กูดูก่อนเลย
อ๋อนาคกดละ
หนึ่งสองอะไร
โอ้โห ที่เขาไว้ใช้ทานั่นอะน้ำอะไรน้ำมันอะไรที่ไว้ทา
น้ำมันจิ้งเหลน
อะไรอีถูกต้อง
เฮ้ยเล่นได้ยังไงวะ
ไอ้ที่อยู่ อุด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 ดูงูอะไร
หมู หมูป่า
อือต้อง
มันโหดจังวะ
แพะแล้วก็
แกะ
อี
เฮ้ยอันนั้นได้เหรอแพ้ขึ้นแพ้มาแล้วอ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ได้
เฮ้ย
ทำไม่เหมือนกัน
เต่าแล้วก็อะไร
เต่า
เต่าต้องมีเต่าแล้วก็เต่าแล้วก็เหมือนเต่าอะเหมือนเต่าเลยเหมือนเต่าเลย
เต่าต้องมีสี่ขา เหมือนเต่าเลย
ข้าม โอ้โห กินเนื้อกินเนื้ออยู่บนท้องฟ้า
เหยี่ยว
ห้าแฉกห้าแฉกอยู่บนท้องฟ้าห้าแฉกกินเนื้อแบบอยู่ในป่า สิงโตแล้วก็อะไร
ดาวสิงโตสิงโตเสือดาว
ถูกต้อง
กูนึกว่ายาวเลยไอ้เหี้ย
มีหาง
นี่ฮะ
มีพิษ
หาพิษ
จะตัวสีดำๆอะที่มันแบบเวลามัน
ปลากระเบน
เป็นสัตว์มีขา ข้าม โอ้โหไม่รู้จักว่ะ
เฮ้ยได้เท่ากันได้เท่ากัน
เราแรกยังเสมออยู่นะครับผม
ได้เท่ากัน
ตัวหนึ่งสอง
อะไรต่ออะไรด้วย
อ่าโรงเรียนใหญ่สุดในโรงเรียน ใหญ่สุดในโรงเรียน
ผอ
ชื่อเต็มดิ
ผู้ผอผู้อำนวยการ
เออถูกต้องอ่ะ
เอ้ย
โอ้โหแฮร์รี่พอตเตอร์เลย
แม่มด
เอ้ยเออถูกต้อง
พ่อมด มีอาชีพนี้ด้วยเหรอวะ
โอ้โหข้ามเถอะ ข้าม
โห
อยู่ในคุกอยู่ในคุก
อยู่ในคุก
โดนจับอ่ะแล้วก็อยู่ในเรือนจำอะเขาเรียกว่าอะไร อยู่ในเรือนจำเออถูกต้อง
นักโทษ เป็นอาชีพเหรอวะ มีอย่างนี้เหรอ
ตาเดียวตาเดียวอยู่ในทะเล
โจรสลัด
เออถูกต้อง
ไม่รู้ด้วย
ต่อเพจต่อเพจ ต่อเพจ
แอดมิน
เออถูกต้อง
เสีย
ลักของอะลักขโมยลักขโมย
โจร
แค่โจรแหละแต่ว่าชื่อเต็มอะ ชื่อเป็นทางการหน่อยข้าม
โอ้ยนึกชื่อไม่ออก
นี่อะไร
หมอฟัน
ตวง ไม่ทัน
เฮ้ยธนาโทษอ่ะขอเซตย่อสู้ต่อตีหม้อเลย อ่ะแล้ว
เราจะไปทำอะไรเดือนหน้าลองจบ
ฝึกงาน
ฝึกงานถูกแล้ว
นักศึกษาฝึกงาน
ไม่ใช่ผู้ใหญ่อะ เขาเรียกว่าอะไร
เด็กฝึกงาน
ถูกเฮ้ยเพื่อนจะข้ามทำไม
โอ้โหลืม
ข้าม
ไม่เป็นไรได้คะแนนไปแล้ว
เออ ฆ่านักโทษอะเมื่อก่อนเขาเรียกว่าอาชีพอะไร
เอ่อข้าม
กว่า
พะโลง
เออไม่ใช่ เมดอะ เขาเรียกอะไร
คนรับใช้
ไม่ใช่ข้าม เมื่อก่อนโอ้โหไม่ได้อีกโคตรยากเลยเพื่อน เออ ที่ข้าม เออเดี๋ยวไอ้ตูนกับไอ้น็อตอะต้องไปเป็นอะ ไอ้สัมมนา
พิธีกร
ถูก ข้าม เออ ใหญ่สุดในญี่ปุ่นอ่ะ เออ
กูจะไม่รู้ไหมล่ะกูคนไทย
เชี่ย อย่าดูเลยนะแม่งโคตรยากแต่ละอันล่ะ โทรศัพท์ ที่เปิดขวดน้ำเครื่องดื่มโคลา
น้ำใช่
ขวดน้ำ
อ่ะ
เปียตองอะไรวะ
กินเสร็จแล้ว
ถังขยะ
กิน อ่ะ อาหารเช้าอาหารเช้า
กระทะเบคอน
อาหารเช้าอาหารเช้าที่ทา
ขนมปังปิ้ง
มีขนมปัง
เครื่องปิ้งขนมปัง
เออ อบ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 
หม้ออบลมร้อนอะไรวะ
มาอบอบ
เตา
เซเว่นเซเว่นเขาถามว่า
ไมโครเวฟ
เออ
กล้อง
เออ โอ้โห แกงอ่ะแกงอ่ะใส่แกงใส่ไหนไหน
หม้อ
เออ
กีตาร์
เออ
กระทะซักผ้า
อ่ะซักผ้าใช่
เออกระมัง
ซักผ้าใช่
แปรง
ซักผ้า
มาไอ้เสื้อผ้าเฮ้ย
เครื่องซักผ้าไอ้เหี้ย
ไม่เอาเครื่องมาล่ะ
แปะ เอาเลย ไหวไป วันละ
คอมพิวเตอร์
เครื่องอะไรเอ้ยเครื่องอะไรที่มี
มีเครื่องไม่ได้
โอเคเครื่องไม่ได้ข้าม
เอ้าไม่ได้
อ้าวเหี้ยก็ลืม
ไอ้ตาจะข้ามไป
อ่ะ
ลอง
ตู้เย็น
ลอง เนี่ยสีขาวอ่ะ
ไมโครเวฟ
ลอง
โอ้ย
ครบอีก เวลาเราจะหุงอ่ะ ต้องเปิดอะไร
หม้อ สวิตช์
มีไฟขึ้นอ่ะ
สวิตช์เต
เรา
าแก๊ส
จอง
ว้าวว่ะ
นี่มันมีอะไรนี่มีอะไร
แฟลช
ภาษาไทยสิ นี่เขา
ไฟ
ใช่มีไฟอะไรเขาเรียกว่าเนี่ยอะไรอะไรเนี่ย
แสงไฟ
นี่เปิดอะไรเนี่ยเปิดอะไรอยู่
ก็ถูก
แสงไฟ
แต่ไม่หมด
แต่ไฟอะใช่
เปิดอะไรอยู่เปิดอะไรอยู่
แสงไฟ
รู้อะไรไฟอะไรเนี่ยเปิดหาเลยเนี่ย
ข้ามไป
ข้าม
ไอ้เหี้ย
ซักไม่ได้มีซัก
ซักผ้านั่นไง
ไฟฉาย แสงไฟ
มันคืออะไรไฟฉาย
ไม่ใช่
ไฟฉาย มันมีอะไร
ก็
แสงไฟ
ก็อะไร
กูเก่งเรียกแฟลช
สี่
ไปทางหลู่ซะแล้ว
สี่
ก็กูเก่งเรียกแฟลช
กูเปิดอะไรแฟลช
แฟลช
ถูก
ไฟเปิดไฟ
เฮ้ยคะแนนมันเท่ากันหรือเปล่าเท่ากัน
ปกติเราเล่น3เกมเกมสุดท้ายตัดสินเลยฮะ
เขาดองในน้ำอันนี้เขาดองในน้ำอ่ะเค็ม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 
มะนาว
เออ
เค็ม
มะม่วง
ได้มะนาวมะม่วงดองไปด้วยเลย
เค็ม ข้าม
<laughs> พูดสีก็ไม่ได้อีก
ข้าม
รู้อยู่แล้ว
อยู่ต่างประเทศ
เฮ้ย
เขาเรียกว่าอะไรอยู่ต่างประเทศอะ
อเมริกา
เออถู
ถู
ก
ก
อเมริการู้ต่างประเทศเขาเรียกว่าอะไรนะ
อะไรนะ
อะไรอะ
นี่ แตงโม
สายฝอสายฝอเขาเรียกว่าอะไรสายฝอถูกต้อง
ฝรั่ง
เอ้
เหี้ยเฮ้ยกว่าจะได้
ย
ผู้หญิงนมใหญ่เหมือนอะไร
มะพร้าว
เออใช่
แตงโม
ถูกต้อง
เหี้ยเมื่อกี้แตงโมกูไปแล้วไม่เลือกไง
ก็ใหญ่จริง
ใหญ่ก็ใหญ่พอกันแหละ
ที่มีพิษแล้วไอ้ที่ไอ้เจ้าหญิงกัดแล้วตายอะไร
แต่แอปเปิล
ถูกต้อง
นี่
โอ้ยกลิ่นหอมๆสีเหลืองลูกสีเขียวใหญ่ๆ สอบไปยัง
ทุเรียน
เออ
ใครทุเรียน
ฮะ
ใครทุเรียน
บ้านพี่ดีจริงๆโปรโมทบ้านตัวเองปะเนี่ย
ขนุน
ถูกต้อง เฮีย
เหี้ย
โอ้โห
ไม่ทัน
กำลังนึกชื่ออยู่
ดิเลนิดหน่อย
เออ กดแล้ว
ดำดำ
ดำดำองุ่น
ดำดำลูกเท่านี้
โหมังคุด
เออ
เป็นแมงละ
มึงไม่ชอบเลย
ทุเรียนกล้วย
อ่า
<laughs> สักอันนะไอ้เอ้ย
เมื่อกี้เลยก่อนมังคุดอ่ะ
ก่อนมังคุด
มึงพูดว่าอะไร
องุ่น
อ่า
เฮียเขานำแล้ววะ
ลิ้น
อ่า มีคำว่าลิ้น
ลิ้น
ไปเถอะ
ช่างเถอะ
ดารา
ดารา
เออ
แก้มเอ้ยใช่อะไรวะ
ลูกสวยๆชมพูชมพูอ่ะ
ชมพู่
เฮ้ย
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
เวลาจะด่าคนตอนแรกต้องด่าว่าอะไรบึงนี่มัน
สตรอเบอรี่
เออสุดยอดเพื่อน
เรารอดนะเพื่อน อะไรก็ได้ตอนนี้หล่อแล้ว
ข้ามเลยข้ามเลยอันนี้ เมื่อกี้เลยที่น้ำนางเอก
น้ำนางเอกน้ำส้ม
ไอ้
เหี้ย
เขียวๆที่มันเป็น
ขนุนแตงโม
ไม่เป็นไรแล้วเท่าไหร่แล้วอะไร
ได้อ่ะ
ชนะแล้วว่า
ชนะเลย
ไม่ต้องกินยาลาดกับขนม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปที่เราไปเที่ยวที่วัดไร่ขิงแล้วก็มาเล่นเกมที่บ้านของหนูอาร์มนะครับผมซึ่งในคลิปต่อไปเราจะไปทำอะไรจะไปกินที่ไหนติดตามได้เลยครับผมวันนี้ก็จากกันไปด้วยดีสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมก่อนจะออกจากคลิปบ๊ายบาย
ขอน้ำเปล่าอีกขวด
ไม่น้ำเปล่า
เดี๋ยว นี่นะพอเวลาทำข้าวทำอะไร
แพ้คนเราก็ต้องมีของปลอบใจหน่อยฮะ
ใช่
เพื่อน
ใส่เยอะได้ปะ คือยาธาตุกูไม่มีปัญหา มีปัญหาตรงขนมกับยาธาตุนะเข้าใจปะมันเป็นมิโอ้โหกลิ่น
เอาเลยไหม
ผมกลัวพี่ท้องเสีย
เฮ้ยไม่ได้หรอก
ไม่การที่เราจะสู้มันต้อง
ไม่กดคือกดดิ
เริ่มบ้าแล้วครับผม
กูสู้แล้วกูสู้แล้วกูสู้แล้วมาขนมใส่เลย
ผมไม่เคยคิดเลยนะการแพ้เนี่ยทำให้คนเป็นบ้าได้
อันนี้ texture มันเหี้ยอันนั้นดีกว่า
เอาหรือเปล่านี่แบ่งครึ่งให้
ขนมอันนั้นคนละครึ่งนะฮะ โอ้โหรสชาติเป็นไงบ้างครับพี่น็อต อร่อยจนหันหน้าหนีเลยครับพี่
ไหนให้สัมภาษณ์นะครับรสชาติเป็นไงครับ
กินเลยนะครับกินเลยใช่ไหมเซ่ ไม่ใช่
รสชาติดีครับ อร่อย
เหมือนแบบจิ้มแบบข้าวเหนียวกับหมูเลย
เหมือนกินแบบรับเหมือนแก้ท้องอ่ะแก้เพื่อนปวดท้องเห็นรู้
นี่ผมกลัวเวลาพี่กินขนมไปพี่อาจจะปวดท้อง
อันนี้กินแล้วปวดท้อง อันนี้แก้ปวดท้อง
ใช่
กรรมการคืออะไร มันจะแก้หรือมันจะปวด
เอามาหักล้างกัน
หักล้างหักล้าง
ของดีนะผมกลัวพี่กินขนมแล้วปวดท้อง
อร่อย
นมข้นหวาน
กินเลยคิดว่านมข้นหวานแล้วกัน
ขอสามคำครับผม
นี่มันเหลือเว้ย
พี่จริงๆเฮ้ย
เฮ้ยมันเหลือเว้ย
เออดีมากเลย ขอบคุณเว้ย
ถ่ายหน้าพี่เจนเลยฮะ คิดถึงหน้าพ่อหน้าแม่แล้ว
มีน้ำเปล่าไหมห้อง ไอ้เหี้ยเคี้ยวไปเรื่อยไม่ค่อยดีแล้วอ่ะ
มันอะตอนแรกนะคิดว่าอร่อยพอจิ้มไอ้เหี้ยนี่นะไอ้เนี้ยจิ้มไปน้ำท่านอะมันกลบหมดเลยพี่ มีน้ำเปล่า
ใส่ยาท่าไปเนี่ย
ไม่มีน้ำส้มสายชูล้วนๆ
โอ้ยเหี้ยแดกคนเดียวนะอ๋อ อันนี้นะร่วมสาบาน อ้าว ไม่รอให้กูเทด้วย นี่นะครับคือบทลงโทษของคนที่เฮ้ยเฮ้ยไปไหนไปนี่ก่อนเฮ้ยไปนี่ไอ้เหี้ยเก็บจริงจัง
แล้วพี่ผมร้อง เอาละฮะวันนี้ก็